ได้ไหมอันนี้ของเพจอะไรครับเนี่ยนานๆลุงจะเข้ามาสักครั้ง เจ้าเดียวกับริมสวนนั่นเนี่ยอาต้มเค็มหวานกันไหมจ๊ะถามกันได้ดูกันได้ครับพี่ อาต้มเค็มจ้ะทางนี้ทานได้ทั้งตัวจ้ะพี่
ลุงขายไงอะครับลุง
มีตัวละแปดสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทจ้า
อ๋อ
ตัวเล็กตัวใหญ่ทานได้ทั้งตัวเหมือนกันครับผมรับประกัน
ทานได้ทั้งก้างเลยอะครับ
ทานได้จนหัวจ้ารับประกัน
โอ้
ทานไม่หมดใส่ตู้เย็นอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
ทำไมครับคือต้มจนเปื่อยเลยครับ
จ้าต้มสองวันครับผมใช้เวลา
โอ
ครั้บผม
ครับ
รับประกันทานได้ทั้งตัว
ของหาทานยากครับ
จ้า นานๆลุงจะเข้ามาสักครั้งหนึ่งทานไม่หมดพี่ใส่ตู้เย็นนะ อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งจากข้างล่างพอไม่ต้องช่องฟิต
น่าจะหมด
ครับผมรับประกันครับผมนานๆเขาจะเข้ามาสักครั้งหนึ่งจ้ะ
ก็ใช่สิก็ซื้อทุกครั้งอ่ะ
เดือน เดือนกว่าแล้วพี่ไม่ได้เข้ามาตลาดเนี้ย
แต่จริงๆให้ตัวละร้อยเราแปดสิบเลยนะซื้อทีสองตัว
จ้า ได้ได้
จำได้
ลูกค้าหลายคนบอกโอ้ลุงมาได้ไงเนี่ยเนี่ยบอกเดือนกว่าแล้วไม่ได้เข้ามา
ให้น้ำเยอะหน่อยน้ำเยอะหน่อย
ได้ได้พี่เอาให้พิเศษเป็นน้ำพะโล้ไปเลย
เออพอพอ
จ้า
เยอะเกิน
เอาผมแปดสิบบาทจ้าขออนุญาตจ้าอันนี้ทานได้ทั้งตัวจ้าพี่ถามกันได้ดูกันได้จ้าเอาต้มเค็มหวานกันไหมครับ จ้าตังทอนพี่ตังทอนจ้า ขอบคุณครับ ต้มเค็มจ้าพอจ้า
วันหนึ่งต้มกี่ตัวครับลุง
สองกระมังนี่ก็เก้าสิบตัวจ้ะ
โอ้โห
ครับผมกระมังละสี่สิบโล
เอา
สองกระมังนี่ก็แปดสิบโลจ้ะครับผมทำกันได้ดูกันได้จ้าครับผม ต้มเค็มจ้า ครับผมถามกันได้ จ้า ครับผม
กินได้ทั้งก้างใช่ไหม
ทานได้เยินหัวพี่ผมรับประกัน
มันต่างกันยังไงร้อยหนึ่งกับแปดสิบ
ตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมปลาตามน้ำหนักเลยครับ
อ๋อ
มีไข่
เอาสอง
สองตัว
ถุงนะ
ได้จ้ะครับผม
ใส่ตู้เย็นจะกินพรุ่งนี้ได้ใช่ไหม
ใส่ตู้เย็นข้างล่างอยู่ได้ใช้สมุนไพรก็ใช้เวลาต้มสองวันนะครับผมค้าประจำจะรู้จ้ะ แทนได้จ้ะจ้าร้อยห้าสิบ.